ธีการฝึกอานาปานสติให้เข้าถึงฌานหนึ่งให้หน่อยครับ ก็ถ้าจะเอาอานาปานสติแบบเต็ม steam นะครับ ก็ตอนเจริญสติภาวนาเนี่ยให้ดูลมหายใจอยู่ตลอดเวลานะ ดูลมอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะดื้อจะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนจะกิน จะอะไรก็ช่างนะให้ดูลมอยู่ตลอดเวลา มีสติกับลมอยู่ตลอดเวลานะ ก็เป็นอานาปานสติ แบบการเจริญสติแบบเต็มที่ ใช้อานาปานสติตลอดเวลา แต่ส่วนการนั่งสมาธิเนี่ยผมจะเปลี่ยนนะ ถ้าเป็นครูบาอาจารย์ที่เป็นอานาปานสติแท้เนี่ยท่านจะให้ดูลมตลอดเวลานะ24 ชั่วโมงเลยยกเว้นตอนนอนหลับ ไม่ว่าจะนั่งสมาธิหรือว่าเจริญสติท่านจะให้ดูลมตลอดแต่ของผมเนี่ยจะเปลี่ยนตอนที่นั่งสมาธินะ ตอนที่นั่งสมาธิให้ท่านดูลมหายใจ แล้วก็มองข้างหน้าไปด้วยนะเอาลมหายใจเป็นหลักนะแล้วก็มองไปข้างหน้า ถ้ามีภาพความคิดหรือแสงหรืออะไรขึ้นมาให้ท่านทิ้งลมหายใจแล้วขึ้นไปดูภาพความคิดตรงหน้า มันจะทำให้เข้าฌานได้นั่นแหละ ก็ที่ครูบาอาจารย์วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นะ อย่างครูบาทุยนะท่านจะเทศน์ว่า ท่านบอกไม่ต้องเข้าฌานนะก็คือให้มีสติอยู่ตลอดเวลาในการดูลมหายใจห้ามทิ้งลมเด็ดขาด อันนี้เป็นของครูบาทุยจากวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นะครับท่านจะไม่ให้ทิ้งลมอะไรก็ช่างท่านจะให้ดูลมไว้ก่อน แต่ของผมเนี่ยที่บอกก็คือแบบท่านจะเอาเข้าฌานน่ะท่านก็ต้องทิ้งลมเพื่อให้เข้าฌานนะก็คือให้มองไปข้างหน้าอย่างเดียว ก็เป็นอานาปานสติเหมือนกันนั่นแหละ แต่เมื่อท่านฝึกอานาปานสติอย่างเต็มที่แล้วนะสมมติ ตลอดเวลาเลยนะทั้งตอนเจริญสติภาวนาและตอนนั่งสมาธิท่านดูลมอยู่ตลอดเวลา มันก็จะมาเข้าล็อกตัวนี้เหมือนกันนะพอท่าน ดูลมไปจนลมมันละเอียดสุดๆลมของท่านจะหายไป แล้วทีเนี้ยท่านจะดูลมไม่ได้ท่านก็ต้องมาดูข้างหน้าอยู่ดี อย่างบางคนนั่งสมาธิแล้วแบบดับหมดเลยร่างกายก็ดับลมหายใจก็ดับหมดไปยังไงต่อครับเนี่ยคือแบบจะมาติดแค่นี้ไงผมก็เลยบอกว่า มองไปข้างหน้าอย่างเดียวดูแสงดูภาพความคิด เพราะว่ากรรมฐานทุกอย่างมันจะต้องดับหมดอยู่แล้ว ดับหมดอยู่แล้วแล้วก็มองไปข้างหน้ามันก็จะเป็นอีกสภาวะใหม่ ทุกกรรมฐานนะผมบอกเลยว่ายังไงร่างกายก็ดับนะ มันก็จะดับหมดนั่นแหละ ถ้าเรามองไปข้างหน้ามันก็จะมีอะไรให้ทำต่อ ซึ่ง อย่างตอนแรกอ่ะคนที่ฝึกใหม่ๆอ่ะจะต้องฝึกเพื่อให้เข้าฌานนั่นแหละ ฝึกฝึกฝึกจนมันดับหมดแล้วมันจะต้องเข้าฌานนะยังไงก็ต้องเข้านะไม่เข้าไม่ได้นะ ไม่ว่าท่านจะฝึกอะไรมามันก็ต้องเข้าแน่นอน แล้วมันก็ต้องผ่านฌานหนึ่งฌานสองฌานสามฌานสี่อย่างเงี้ย แต่พอถึงฌานสี่แล้วปุ๊บเนี่ย มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งอย่างที่ผมบอกพอเข้าฌานสี่หมดก็จะเป็นการถอดกายทิพย์นะ พอท่านถอดกายทิพย์ไปทงไปเที่ยวอะไรได้เนี่ยท่านจะต้อง กลับมานั่งสมาธิหรือว่าเจริญสติภาวนาโดยที่ไม่ต้องเข้าฌาน เข้าใจใช่ไหมเข้าใจไหม แรกๆต้องฝึกให้เข้าฌานพอเข้าฌานได้ก็ไม่ต้องเข้าฌาน มันก็จะเป็นแบบนี้นะในแต่ละขั้นของแต่ละคนมันจะเป็นแบบนี้นะ แต่ถ้าจะเอาสภาวะของระดับพระอริยะขึ้นไปก็คือแบบฝึกเลยไม่ต้องเข้าฌานเนี้ยมันก็ไม่ได้นะยังไงก็ต้องเข้าครับมันต้องเข้าแน่นอน ก็ประมาณนี้นะ <laughs> คือแต่ละครูบาอาจารย์แต่ละท่านเนี่ยจะสอนไม่เหมือนกันนะแล้วแต่ว่าท่านจะโฟกัสอะไรเนี่ย มันก็มีเหตุผลนะว่าสมมติท่านบอกว่า ให้ดูลมอย่างเดียวไม่ต้องดูอย่างอื่นไม่ต้องเข้าฌานอย่างเงี้ย เป้าหมายของท่านคือไม่ให้เราลังเลสงสัย ให้มุ่งไปที่การดูลมอย่างเดียวเท่านั้น แต่สุดท้ายมันก็ต้องเข้าฌานนั่นแหละยังไงมันก็ต้องเข้านะผมบอกเลยก็ต้องเข้าแน่นอนแต่เมื่อเข้าฌานไปแล้วเนี่ยอย่างที่ผมบอกอ่ะ ถ้าท่านอยู่ในภวังค์นั้นได้ครบ4 ชั่วโมงอ่ะผมจะสอนขั้นต่อไป แต่พอขึ้นฌานสี่ก็ต้องมานั่งคุยกันแบบ นั่งสอบอารมณ์กันว่า ขึ้นฌานสี่แล้วฝึกยังไงยังไงต่อเนี่ยแล้วค่อยกลับมาแบบ ไม่ต้องเข้าฌานอย่างเงี้ยอย่างของผมเนี่ย ตอนที่ผมฝึกใหม่ๆนะฝึกใหม่ๆก็ฝึกเพื่อให้เข้าฌานแหละนั่งสมาธิเข้าสมาธิให้ลึกที่สุดให้มันดับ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  การเข้าฌานอ่ะมันก็มีข้อดีนะ เอาไว้ แก้สภาวะพวกที่อ่านมากเรียนมาก คนที่อ่านมากเรียนมากเนี่ยเวลานั่งสมาธิมันจะคิดอยู่ตลอดเวลามันจะคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้เอาปริยัติมาเปรียบเทียบเอาคำสอนของครูบาอาจารย์มาเปรียบเทียบตรงนั้นแหละคือแล้วมันจะหลงอยู่ตรงนั้นน่ะมันจะไม่ไปข้างหน้า การเข้าฌานก็คือการดับความคิด คือเรานั่งอยู่ปุ๊บมันจะดับภาพความคิด สิ่งสุดท้ายที่จะรู้ก็คือเสียงในใจตัวเอง พอมันดับหมดปุ๊บเราจะได้ยินเสียงตัวเองละเสียงตัวเองมันบ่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 นถ้าเสียงตัวเองดับไปหมดเมื่อไหร่เนี่ย ท่านหมายถึงว่าท่าน กำลังจะเข้าฌานแบบจริงๆอะนะก็คือแบบการนั่งสมาธิเพื่อเข้าฌานก็คือดับสัญญาดับอุปทานทั้งหมดให้อยู่ในนั้นแบบ ไม่มีความคิดอะไรเลยเนี่ย แต่พอท่านเริ่มออกจากฌานปุ๊บสมาธิมันคลายปุ๊บ เสียงในใจท่านก็จะกลับมาก็คือแบบเหมือนเข้าไปพักชั่วคราวไงเพื่อดูสิ่งที่ปรุงแต่ง บางคนมันไม่เห็นไงบางคนมันอ่านมามากฟังมามากมันไม่เห็นว่าตัวเองกำลังคิดอยู่เหรอกำลังปรุงแต่งอยู่เหรอมันไม่เห็นให้มันดูมันก็ไม่เห็นก็คือวิธีแก้บางทีผมก็แก้ให้แบบให้ท่านเข้าฌานไปพอเข้าฌาน มันดับหมดปุ๊บมันจะไม่มีข้อสงสัยไง แล้วมันจะค่อยๆเกิดขึ้นมาไงแล้วมันก็จะเห็นทันว่าภาพปรุงแต่งหรือว่าสิ่งที่ไปหลงอ่ะมันคืออะไร เนี่ยคือหลักการที่ต้องเข้าฌานก่อนนะเอาไว้ใช้กับพวกที่เรียนมากอ่านมาก ส่วนคนที่แบบ เรียนน้อยอะไรน้อยอย่างเงี้ยก็ คือเขาไม่มีสัญญาเยอะไงเวลาเขานั่งสมาธิปุ๊บมันก็เข้าได้ไวเข้าได้ไวเสร็จปุ๊บเขาก็เจริญวิปัสสนาได้ไว คือ มันจะแต่วิธีแต่ละคนมันจะคนละแบบนะมันขึ้นอยู่กับ นิสัยของแต่ละคนด้วยว่าครูบาอาจารย์จะมีวิธีจัดการกับคนคนนั้นยังไง ก็ใช้วิธีไม่เหมือนกันนั่นแหละ แต่ผมก็เป็นคนคิดมากอ่านมากไง พอสภาวะมันเข้าถึงแล้วอย่างเงี้ย พออุปทานมันดับลงชั่วคราวปุ๊บดับลงเพราะกำลังฌานเงี้ยผมก็จะรู้เลยว่าอ๋อเราเริ่มเห็นละเราเริ่มเห็นภาพความคิดขึ้นละเสียงที่คอยปั่นเริ่มมาละเริ่มมาละอย่างเงี้ย ผมก็จะรู้ตอนนั้นนะ ก็ คนที่ฝึกใหม่ๆหรือว่าคนที่อ่านเยอะๆอย่างเงี้ยก็จะต้องให้ สอนให้เข้าฌานก่อนนั่นแหละ ถึงจะเร็วนะ แต่บางคนก็ผมก็สอนให้เข้านะ ให้เข้าไปดูข้างหน้าอย่างเงี้ยก็ยังสงสัยอยู่ <laughs> สงสัยว่ามันจะเป็น ฌานหนึ่งมันจะเป็นยังไงฌานสองมันเป็นยังไงไปสนใจที่สภาวะ อย่างแรกก็ต้องดับให้มันได้ก่อนนะปล่อยผ่านให้มันดับลงหมดแล้วท่านค่อยๆดูว่า ความคิดเนี่ยมันหลอกเราไปทำอะไรบ้างหลอกไปคิดอะไรบ้างเนี่ยมันจะง่ายกว่านะ